ไก่ตีนี่ไก่พันธุ์อะไรเนี่ย อันนี้ก็ ผสมป่ะ
ไปพม่า
ผสมลูกครึ่งไก่พม่าเหรอเออกลับบ้านจะเอาไปให้น้าอยู่นะ
เออ
ไม่ต้องเอาตัวใหญ่ตัว พอมันรอดน่ะ แกอยากได้ไก่ลูกครึ่งไง มันจะทนกว่าไก่ไทยอย่างเดียวไง
อันนี้เพราะเราผสมมาแล้วไง
เออใช่ไหม
ไม่พม่า
เออพ่อไทย
พ่อพ่อไทยไทยที่ ไทยที่ผสมกับพม่าเหมือนกันแหละ
รอ
พ่อใหญ่ๆเลยไม่ใช่
เออ เออ ลูกเชี่ยวลูกเชี่ยวลูกเชี่ยว
ดูแค่
กระต่ายก็แอบไปอยู่โน่นแล้วเหรอ แต่ไม่เจอนะ กระต่าย แอบไปอยู่หลังบ้านหมดแล้วแต่หาเขาไม่เจอนะ
รู้แล้วมันตายไปตัวนี้
เหรอ ไม่ได้ฟาร์มไก่ชนเด้อแต่มีแต่ไก่ชน มีแต่ไก่ตี น่ะ เช้าเช้าก็ต้องมาดูไก่ดูนก เออ ไก่หลายไก่หลาย อีใครมาทำอะไรวะปฏิวาอีกล่ะ ฟังเสียงไก่ฟังเสียงไก่ ไก่ขันเยอะแยะ ฟังเสียงธรรมชาติ ว่าคือเคยขันขี้ข้านเถอะ เออสิใครอยู่ โอ้โอ้โอ้นี่ขี้ข้านโพด อันนี้ เออเหลืองเหลืองขาวหางดำ ซุ้มไก่ตีอันนี้ก็ไก่ตีอ่ะก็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 
ไก่เยอะเลยไก่ชนเยอะ
เออ ไก่เยอะเลยแย่เลยโอ้ยโอ้ย หมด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 
ข้างหน้าก็ลูกไก่เต็มนี่ ดูหก สิบกว่าตัวแล้วเนี่ย
เออ ไก่เตี้ยเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ถ้าไม่ขังไว้มันตีกันใช่ไหม
โอ้ยตีเลย
เนาะบาดแผลเวอร์วะเลยแหละ
ตอนนั้นพี่น้อย มันเรียกเฮโลพี่น้อยมาให้เข้าเอาไม้ถูตรงตาเราโอ้ตกใจอุ้ยดีนะผมกลับมาไม่กลับมาตีกันเรียบร้อยเลย
เหรอ เดี๋ยวจะไปแอบดูกระต่ายก่อนว่าออกมากินนั่นหรือเปล่า
โง่ไงกลับมานี่จะง่ายๆนะ ผมให้ ก็ให้ไอ้กล้วยกินกล้วยที่หมูนี่แหละ
เออ
ไม่รู้เขาอยู่ดีเขาไปหมดเลย
เออไม่เขาอยากอิสระไง
ไอ้โอ้ว่าพัก
ก่อน ดูผักก่อน ผักย่างงามเลย นี่ปลอดสารร้อยเปอร์เซ็นต์ ปลอดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ผักกาดยอเย อันนี้คือ ผัก หัวไชเท้า เสียงเสกเสกเยอะแยะ ผักเขียวตอนเช้าๆดูเขียวๆดิ ตอนเช้าๆดูลายเขียวๆนี่สดชื่น สดชื่นมาก มีเนื้อที่น้อยก็ปลูกน้อย เนื้อนี่ที่เยอะก็ปลูกเยอะ อันนี้ก็ต้นกระเจี๊ยบ